ดิฉันวิภาเกียรตินะคะ เป็นกระดูกผุกระดูกพรุนนะคะ ถึงขั้นว่าเกือบต้องผ่าเข่า อาการคือกลางคืนเนี่ยนอนบางทีก็เป็นตะคริวนะคะ ปวดบวมนะ เวลาไปทำงานนั่งโต๊ะทำงาน เป็นข้าราชการบำนาญมาก่อนนะคะ ก็ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบย่างเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ก่อนที่จะมาเจอตรงนี้นะคะดิฉันก็รักษาแผนปัจจุบันนะคะ เข้าออกโรงพยาบาลสองเดือนครั้งหนึ่งเดือนครั้งค่ะ ตามอาการ แล้วเวลาหมอให้ยามาก็ให้เยอะมากนะคะ เวลาทานยานี่ผลข้างเคียงมีก็คือหนึ่ง ร้อนในนะในอกอ่ะเพราะเราทานหลายตัวนะคะ ยาแก้ปวดลดบวม ยาแก้อักเสบ ยาเคลือบกระเพาะนะคะ เยอะเยอะมากๆ และเบิกบำนาญได้ก็ ทุกวันนี้ไม่ได้ภูมิใจ เพราะว่ามันคือปลายเหตุที่เราทานเข้าไปหลายปีนะคะ มาเจอแอปโก้เมื่อปีห้าสี่ ดีขึ้นเรื่อยๆ อาการปวดบวมก็ หายไป ไม่ไม่รู้สึกปวดนะคะ เดินเหินก็สบาย อาการ ที่เคยเป็นตะคริวก็ไม่มีค่ะ เดินเหินไปขึ้นเขาไปต่างประเทศก็ไปได้ ไปทอดกฐิน นะคะ ไปกาฬสินธุ์ไปสกลนครขึ้นภูลังกาเขาสามลูก แต่ก่อนขึ้นเขาสามลูกในวันนั้นนะคะดิฉันขึ้น เขาเรียกวัดถ้ำแสงธรรม นะคะ บันไดสองร้อยห้าสิบขั้น ภูเขาสามลูก ขึ้นพันหนึ่งร้อยพันหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ขึ้นนะคะ ลงอีกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้โฮ
นะคะ ขึ้นไปจนถึงภูไปไหว้พระธาตุนะคะ
อืม
นี่คือผลงานวิจัยที่ดิฉันทานมานะคะ ขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ ขอบคุณแอปโก้นะคะ ที่ทำให้ดิฉันมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกที่ไปหา YouTube มาให้แม่นะคะ